ยินดีต้อนรับสู่รายการ BrightSteps Podcast
ที่เราจะพาคุณไปขยายความคิดให้ชัดขึ้นในทุกเรื่องที่คุณอยากเข้าใจ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องประสิทธิภาพทางความคิดนะครับ ก็คือเราจะขุดคุยแนวคิดหลักๆ จากหนังสือคลาสสิกเล่มหนึ่ง Mental Efficiency ของ Arnold Bennett แล้วก็เอามาเทียบกับบทความเทคนิคบริหารเวลาสมัยใหม่หน่อย ที่มีผู้ฟังสนใจส่งเข้ามาเรื่อง 8 เทคนิคการบริหารเวลาสร้างประสิทธิภาพในการใช้ชีวิตนะครับ เป้าหมายก็คืออยากจะสกัดเอาแก่นคิดของเบนเน็ตมาเชื่อมโยงกับยุคนี้ดู
น่าสนใจมากค่ะ เพราะเบนเลตนี่เขียนไว้เป็นร้อยปีแล้ว แต่ประเด็นที่เขาพูดถึงนี่ยังตรงกับสมัยนี้อยู่เลยนะคะ
ใช่ครับ เขาเปิดประเด็นได้แบบคมมาก เขาบอกว่าสังเกตไหม คนเราเนี่ยทุ่มเทดูแลร่างกายกันจังเลย อยากฟิต อยากแข็งแรง
ค่ะ ดูแลกันดีมาก
แต่กลับปล่อยให้สมอง ซึ่งแบบเป็นเครื่องมือสำคัญสุดๆ ของเราเลยนะ กลับใช้งานไปตามยถากรรม
จริงค่ะ ไม่ค่อยได้ดูแลสมองเท่าไหร่
เขาเปรียบเทียบได้เห็นภาพชัดเลยครับ บอกว่าคนทำงานออฟฟิศเนี่ย พอวันหยุดไปเดินป่า แค่ไม่กี่กิโลเองนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เหนื่อยแล้ว รู้สึกเลยว่า โอ้ ร่างกายฉันแย่ ต้องปรับปรุงอะไรแบบนี้
ใช่ค่ะ รู้สึกได้ทันที
แต่พอเป็นคนเดียวกันเนี่ย ลองให้ใช้สมองคิดเรื่องยากๆ ซับซ้อนหน่อย ปรัชญาศิลปะ
อืม
แค่ 15 นาทีเองมั้ง เขาก็บอกว่าเหนื่อยแล้ว ไม่อยากทำต่อแล้วล้มเลิกไปเลย
โดยที่ไม่รู้สึกว่า เอ๊ะ สมองเราก็ต้องการการออกกำลังเหมือนกันเนอะ
ใช่ครับ ไม่ได้คิดจะปรับปรุงสมองที่ขาดการดูแลตรงนั้นเลย
ประเด็นนี้มันสะท้อนความรู้สึกของหลาย ๆ คนในยุคนี้เลยนะคะ ที่แบบว่าอยากจะรอบรู้อยากพัฒนาตัวเอง แต่ก็กลัวข้อมูลมันเยอะไปหมด กลัวทำไม่ได้
ครับครับท่วมท้นไปหมด
ใช่ค่ะเบนเน็ตเขามองทะลุไปถึงสาเหตุเลยนะว่า ลึกๆแล้วเนี่ยหลายคนรู้สึกว่าสมองตัวเองมันเฉื่อยชานะคะ คือมีเวลานะมีโอกาสแต่เหมือนขาดแรงขับที่จะลงมือทำ
หรือทำแล้วก็ล้มเลิกกลางคัน
ใช่ค่ะเบนเน็ตชี้ว่าปัญหามันไม่ใช่ว่าเราไม่อยากเก่งขึ้นนะ
อ๋อ ไม่ใช่เรื่องความอยาก
ไม่ใช่ค่ะ แต่เป็นเรื่องของการขาดพลังใจที่จะทำต่อเนื่องมากกว่า แล้วก็อาจจะกลัวว่าจะล้มเหลวเหมือนเดิมอีก
ครับ เข้าใจเลย ซึ่งก็นำไปสู่คำแนะนำของเขาที่ฟังดูง่ายๆ แต่ผมว่าลึกซึ้งดีนะ
ค่ะ ยังไงคะ
เรื่องที่ว่า อย่าเพิ่งตั้งเป้าหมายใหญ่โตเกินไป เขาเล่าติดตลกเรื่องปณิธานปีใหม่นะครับ
อ๋อค่ะค่ะ ที่คนชอบตั้งกันเยอะ
ใช่ครับ แล้วก็มักจะแอบทำเงียบๆ เพราะกลัวเพื่อนล้อถ้าทำไม่สำเร็จ
ๆ <laughs> ฮ่าฮ่าจริงค่ะ
เบนเน็ตก็เลยบอกว่าถ้าจะเริ่มฝึกสมองเนี่ย ให้เริ่มจากอะไรที่มันดูไร้สาระไปเลยก็ได้
ไร้สาระเลยเหรอคะ
ครับ เช่น ตั้งใจอ่านหนังสือเล่มเล็ก ๆ บางๆ ให้จบสักสองรอบในหนึ่งเดือนอะไรแบบนี้
อ๋อ เริ่มเล็กๆก่อน
ใช่ครับ แล้วก็ทำเงียบๆไปก่อน ไม่ต้องป่าวประกาศจนกว่าจะเห็นผลกับตัวเอง
อืม มันเหมือนการสร้างโมเมนตัมเล็กๆ ให้ตัวเองก่อนเนอะ
ใช่เลยครับ สร้างความสำเร็จเล็ก
ซึ่งการเริ่มเล็กๆ แบบเนี้ยมันก็ไปสอดคล้องกับหลักการตั้งเป้าหมายที่ดีในยุคนี้เลยนะคะ อย่างเทคนิค SMART Goals ที่อยู่ในบทความ 8 เทคนิคเคล็ดลับอะค่ะ
ๆ อ๋อครับ Smart Goals
ใช่ค่ะ ที่ว่าเป้าหมายต้อง specific เฉพาะเจาะจง measurable วัดผลได้ achievable ทำได้จริง relevant เกี่ยวข้อง แล้วก็ time bound มีกรอบเวลา
ครับครับ
การอ่านหนังสือเล่มเล็ก ๆ ให้จบ 2 รอบใน 1 เดือนเนี่ยมันเข้าข่ายหมดเลยนะคะ คือมันชัดเจน วัดผลได้ทำได้จริง แล้วก็มีเวลาจำกัด มันสร้างความรู้สึกสำเร็จเล็ก ๆ ที่เป็นเหมือนเชื้อเพลิงให้เราทำต่อไปได้
เห็นด้วยเลยครับ แล้วก็มีอีกประเด็นที่เบนเน็ตเน้นย้ำซึ่งผมว่าสำคัญมากเลยนะ โดยเฉพาะในยุคนี้ที่ทุกคนดูยุ่งตลอดเวลา
ค่ะ ประเด็นไหนคะ
เขาบอกว่าการหาเวลามาฝึกสมองเนี่ย มันไม่ใช่แค่พยายามแทรกชั่วโมงเรียนรู้เข้าไปในตารางที่มันแน่นอยู่แล้วนะ
อืม
แต่ต้องกล้าจัดสรรเวลาใหม่จริง ๆ คือต้องยอมตัดกิจกรรมบางอย่างที่ไม่จำเป็นหรือให้คุณค่าน้อยกว่าออกไปเลย
โอ้โห อันนี้ต้องเด็ดเดี่ยวเหมือนกันนะคะ การตัดบางอย่างออกไป
ใช่ครับ ต้องตัดสินใจเลย
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือเรื่องของการจัดลำดับความสำคัญ ซึ่งก็ไปเชื่อมกับเทคนิคอย่าง Eisenhower Matrix ที่บทความ 8 เทคนิคพูดถึงเหมือนกัน
ครับครับสำคัญเร่งด่วน
ใช่ค่ะ แยกแยะว่าอะไรสำคัญอะไรเร่งด่วน เพื่อให้เราใช้เวลาไปกับสิ่งที่สำคัญจริง ๆ ในระยะยาว ทีนี้พอเราจัดสรรเวลาได้แล้ว เบนเน็ตก็เสนอสิ่งที่เขาเรียกว่ากายบริหารทางความคิดหรือ mental calisthenics
กายบริหารทางความคิด
ค่ะ เหมือนเป็นการ warm up สมองหรือฝึกเทคนิคพื้นฐาน เหมือนนักดนตรีต้องฝึกสเกลอะไรแบบนั้นนะคะ เพื่อสร้างความแข็งแกร่งให้ความคิดกับสมาธิ
อ๋อ น่าสนใจครับ แล้วแบบฝึกหัดที่เขาแนะนำนี่มีอะไรบ้างครับ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ ก็มีง่ายๆที่ทำได้จริงในชีวิตประจำวันเลยนะ อย่างเช่นการท่องจำบทกวีหรือร้อยแก้วดีๆ สัปดาห์ละสัก 20 บรรทัด
ท่องจำ
ใช่ค่ะ เขาบอกว่ามันเป็นการบังคับให้เกิดสมาธิ ซึ่งเขาเชื่อว่าเป็นหัวใจสำคัญที่สุดเลยในการพัฒนาตัวเอง
ครับครับ การจดจ่อ
ริกอันก็คืออ่านเนื้อหาสักหน้าหนึ่ง แล้วลองเขียนสรุปจากความจำดูทันทีเลย ใช้เวลาแค่วันละ 15 นาทีเอง
โอ้ อันนี้น่าลองทำดูครับ
ค่ะ เขาบอกว่าผลลัพธ์มันทรงพลังมาก แล้วก็มีการจดบันทึกสิ่งที่สังเกตเห็นรอบตัว ไม่ใช่แค่ไดอารี่เรื่องส่วนตัวนะ แต่การเป็นฝึกมองโลกอย่างพิจารณามากขึ้น
จดบันทึกสิ่งที่สังเกตเห็น อืม
ค่ะ แล้วก็มีเรื่องการฝึกสมาธิโดยตรงเลยอะคือใช้เวลาสัก 10 นาทีต่อวัน จดจ่อกับความคิดที่ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ อันนี้เขาอ้างอิงคำแนะนำจากอาจารย์ที่ออกซฟอร์ดด้วยนะคะ
น่าสนใจมากครับที่เบนเน็ตเน้นเรื่องการฝึกสมาธิ การจดจ่อทีละอย่าง ตั้งแต่100 ปีก่อนโน้นเลยนะ
ใช่ค่ะ
มันดันมาสอดคล้องเป๊ะเลยกับคำแนะนำในบทความ 8 เทคนิค ข้อ 7 ที่บอกว่าให้หลีกเลี่ยงการทำหลายอย่างพร้อมกันหรือ multitasking
จริงด้วยค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยเนาะ
ครับ เพราะวิทยาศาสตร์สมัยนี้ก็ยืนยันแล้วว่าการสลับงานไปมาหรือ multitasking เนี่ย จริง ๆ มันลดประสิทธิภาพโดยรวมนะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ทำให้สมองล้าด้วย
เบนเน็ตนี่มองเห็นปัญหานี้ก่อนที่มันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ในยุคดิจิทัลอีกนะเนี่ย
เขามองการไกลจริง ๆ ค่ะ เสมอ
แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่าง เขาบอกว่าให้เลือกพัฒนาตัวเองในเรื่องที่เราสนใจจริง
อ๋อ อันนี้สำคัญมาก
ๆ ครับ จะเป็นเรื่องผีเสื้อ ดวงดาว ตะไคร่น้ำอะไรก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องวิชาการหนักๆเสมอไป
ความสนใจส่วนตัวนี่แหละคือพลังขับเคลื่อนที่ดีที่สุดเลยว่าไหมคะ
ใช่เลยครับ
สรุปแล้วแก่นแท้ที่เราได้จากทั้งหนังสือของเบนเน็ตแล้วก็บทความบริหารเวลาสมัยใหม่ก็คือว่าประสิทธิภาพทางความคิดเนี่ยมันไม่ใช่พรสวรรค์นะคะ
ครับ ไม่ใช่เรื่องของพรสวรรค์
แต่เป็นทักษะที่สร้างขึ้นมาได้ มันต้องการความตั้งใจ การฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง เริ่มจากสิ่งเล็กๆก่อน แล้วก็สร้างสมาธิ และที่สำคัญคือรู้จักจัดลำดับความสำคัญให้เป็น
อืม ซึ่งหลักการพวกนี้ไม่เคยล้าสมัยเลยนะครับ
ไม่เลยค่ะ ใช้ได้ตลอด
ก่อนจะจบกันไป ผมอยากชวนคิดต่อนิดหนึ่งด้วยคำถามที่เบนเน็ตเขามักจะใช้ถามตัวเองอยู่เรื่อยๆนะครับถามแค่เรื่องประสิทธิภาพการทำงานนะ แต่ถามไปถึงแก่นของชีวิตเลย เขาถามว่าเราใช้ชีวิตเพื่ออะไรกันแน่ เราควรจะได้อะไรจากชีวิตนี้ แล้วสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ทุกวันนี้มันคุ้มค่าไหม
โอ้โห คำถามใหญ่เหมือนกันนะคะ
ครับ แล้วเขาก็เตือนใจเสมอว่า อย่ามัวแต่หวังว่าจะได้ใช้ชีวิตดีๆ ในอนาคต แต่ให้ใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันให้เต็มที่ ชื่นชมปัจจุบันขณะ
อืม ลึกซึ้งมากค่ะ งั้นคำถามทิ้งท้ายที่น่าจะเอาไปขบคิดกันต่อได้ ก็อาจจะเป็นว่าการฝึกฝนประสิทธิภาพทางความคิดที่เราคุยกันวันนี้เนี่ย มันจะช่วยแค่เรื่องงาน หรือช่วยให้เราประสบความสำเร็จตามเป้าหมายทางโลกอย่างเดียวหรือเปล่า
ครับ น่าคิดครับ
หรือว่าจริง ๆ แล้วมันอาจจะช่วยให้เราสามารถใช้ชีวิตและชื่นชมปัจจุบันขณะได้อย่างมีความหมายแล้วก็เต็มอิ่มมากขึ้นได้ด้วย อันนี้คงเป็นสิ่งที่แต่ละคนต้องกลับไปสำรวจในชีวิตของตัวเองดูนะคะ
ครับผม เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ
ถ้าชอบเนื้อหาอย่าลืมกดติดตาม แชร์ให้เพื่อน
และพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ